สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาฟันผุอาจจะเป็นบริเวณใหญ่หน่อยหรือว่าฟันแตกที่ไม่สามารถทำการอุดฟันแบบปกติทั่วไปได้ค่ะ วันนี้ช่วงปรับก่อนป่วยนะคะ จะพามาทำความรู้จักกับการบูรณะฟันที่เรียกว่า Inlay Onlay ค่ะ กระบวนการทั้งหมดของการรักษานะคะ สามารถทำเสร็จภายในวันเดียวค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะ อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์พงศ์ พงศ์พฤกษา หัวหน้าสาขาทันตกรรมหัตถการ ภาควิชาทันตกรรมหัตถการ และวิทยาเอนโดดอนต์คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Inlay Onlay มันคืออะไรคะ
ครับ
มันไม่ใช่อุดฟันทั่วไป
ถ้าเกิดว่าอธิบายให้ง่ายขึ้น เขาเรียกว่าเป็นครอบฟันบางส่วน พอฟันเรามีผุหรือว่ามีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
เป็นรูเราก็จะอุดฟันเนาะ แต่ถ้าพอมันใหญ่ขึ้นปุ๊บเนี่ย มันใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ เราก็รู้จักเรื่องของครอบฟันถูกไหมครับ แต่ทีนี้ inlay onlay เนี่ยจะอยู่ระหว่างสองอันนี้
อืม
คือใหญ่กว่าอุดฟัน แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าครอบฟันอยู่ระหว่าง
คือไม่ได้ถึงขั้นครอบไปทั้งหมด
ใช่ เราเลยเรียกว่าเป็นครอบฟันบางส่วน
ครอบฟันบางส่วน
ใช่ครับ
เหมาะกับใครบ้างคะ แน่นอนต้องเหมาะกับคนที่อาจจะมีรูที่เป็นฟันผุเนี่ยเยอะหน่อยอย่างเงี้ยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือในกรณีที่เราอุดไม่ได้แล้ว เราก็เริ่มพิจารณาว่าพอมันอุดไม่ได้เพราะมันใหญ่เกินไปเนี่ย เราอาจจะไปทำครอบฟันบางส่วนก่อนที่จะไปทำครอบฟัน เพราะว่าถ้าเราทำครอบฟันบางส่วนได้เนี่ย เราจะกรอหรือว่าจะสูญเสียเนื้อฟันในการกรอเพื่อทำครอบฟันเนี่ยน้อยกว่า เพราะว่าการการสูญเสียเนื้อฟันน้อยกว่าเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่า โครงสร้างของฟันของเราเนี่ยแข็งแรงที่สุด
ค่ะ
ถ้าเราเก็บเนื้อฟันหรือโครงสร้างของเราได้มากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดี โดยเฉพาะจริงๆ inlay onlay เนี่ยมีมานานแล้วนะ แต่เราไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าวัสดุที่เราใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังทำให้ตัว inlay onlay เนี่ยมันได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างยาก
ค่ะ
เนาะซึ่งการพัฒนาณปัจจุบันเนี่ยเรื่องของตัววัสดุทำให้มันแข็งแรงขึ้นสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็มันทำให้ยึดติดกับฟันได้ดี มันทำให้ปัจจุบันเนี่ย inlay onlay เนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อย่างแพรเนี่ยแพรจะมีฟันกรามที่เหมือนกับหายไปเกือบครึ่ง แต่เขาบอกว่าก็ยังอุดได้อยู่ แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะหลุดได้ เพราะฉะนั้นก็ค่อยมาดูเป็น inlay onlay แบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ลองนึกภาพถ้าเกิดว่าอย่างฟันของคุณแพรวเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมันหายไปบางส่วนแล้วเนี่ย แต่ว่ายังอุดได้ก็โอเคแต่ถึงวันที่อุดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยถ้าเรากรอเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะเราทำเป็น inlay หรือ onlay ดีกว่าเรากรอตั้งเยอะทั้งหมดเลยเพื่อทำครอบเพราะฉะนั้นใช่เนื้อฟันของคุณแพรวก็ยังยังอยู่กับฟัน
เราครอบ มันก็จะเสียเนื้อฟัน
มากขึ้นแล้วก็ทำให้ฟันเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ทีนี้มีข้อห้ามไหมคะ หรือว่า ใครที่ไม่สามารถทำ inlay onlay ได้
คือถ้าเกิดว่าสามารถทำ crown ได้นะทำครอบฟันได้เนี่ย inlay onlay ก็สามารถทำได้บางครั้งทำได้ดีกว่าด้วยเพราะว่ามันมี
อืม
limitation บางอย่างหรือว่าข้อจำกัดบางอย่างที่ทำครอบฟันไม่ได้เช่นฟันที่เตี้ยเกินไป หรือว่าฟันที่มันมันลึกมากๆเนี่ยบางครั้ง inlay เนี่ยสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้
อืม
ได้ด้วยนะครับ
ก็โดยรวมก็ไม่น่ามีข้อห้าม คือถ้าสมมติว่ามี
ไม่น่ามีข้อห้าม
คือถ้ามีปัญหาอุดไม่ได้ก็ inlay อะไรน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้
ใช่ใช่ครับมีมีข้อดีมากกว่าข้อเสียด้วยซ้ำเพราะว่าเพราะว่าเอ่อการที่เรา
ค่ะ
preserve ไว้เนี่ยทำให้ฟันเราเนี่ยยืดอายุการใช้งานไปได้
ค่ะ
หรือว่าในอนาคตเนี่ยโดยโดยปกติเขาบอกว่าการบูรณะฟันอย่างหนึ่งเนี่ยควรจะอยู่ได้ประมาณสักเอ่อสิบปีโดยเฉลี่ย
อื
สมมติว่าเอ่อสมมติว่าคุณคุณพาว
ม
ทำครอบไปแล้วเนี่ยสิบปีแล้วมัน fail หรือว่ามันมันเสียขึ้นมาเนี่ยคราวนี้ไม่เหลือเนื้อฟันให้ให้กรอแล้วนะ นึกออกไหม
อ๋อก็
เพราะฉะนั้นเราถึงพยายาม preserve เนื้อฟันให้ได้มากที่สุดให้ได้นานที่สุด
พยายามเก็บเนื้อฟันไว้ให้ได้มากที่สุดเผื่ออนาคตมีปัญหาอะไร
ใช่ ใช่ใช่เราก็ยังสามารถที่มีอะไรมาแก้ก่อนที่จะไปถึงรากเทียม
ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เหลือเนื้อฟันแล้วคราวนี้ทำรากอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วครับถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้ กำลังจะถามต่อเลยว่า inlay onlay เนี่ยมันอยู่ได้นานไหมคะ อย่างอุดฟันบางทีไปเคี้ยวอะไรแข็งๆนิดนึงไม่ถึงปีหลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่จริงๆมันขึ้นกับหลายปัจจัยเนาะวัสดุปัจจัยเรื่องวัสดุมีส่วนมีส่วนที่บอกว่าก่อนหน้านี้วัสดุอาจจะแบบยังไม่ได้แข็งแรงพอไม่ได้ดีมากยึดติดไม่ได้ดีมันก็เลยไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่แต่ปัจจุบันการพัฒนาอย่างที่บอกไปเนี่ยมันทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นคนไข้ใช้งานได้นานขึ้นนะครับอยู่ได้ดีขึ้นซึ่ง
ไม่ได้ดีมากค่ะ
ในการศึกษาจากต่างประเทศเนี่ยอยู่ได้เป็นสิบปี
อื
นะครับแต่ปัจจัยอย่างที่บอกขึ้นกับหลายอย่าง
ม เราดูแลตัวเองหรือเปล่ากินของแข็งๆหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้อง ใช่เราชอบทานของแข็งไหมเราทานอาหารเปรี้ยวหรือว่าเรากินโดนกระดูกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับมันขึ้นกับหลายปัจจัย
โอเค
นะครับแต่ปัจจัยของวัสดุปัจจุบันปัญหาน้อยลงมากใช่
เรื่องวัสดุไปแล้วเทคโนโลยีบ้างดีกว่า เทคโนโลยีปัจจุบันมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วอยากจะขอไปดูเครื่องมือเลยค่ะ
อ่า ใช่ ได้เลยครับคือคือเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของการพัฒนาวัสดุที่ทำครอบกับวัสดุที่ทำให้มันยึดติดแล้วอะปัจจุบันมีเทคโนโลยีล่าสุดเลยที่ทำเนี่ยซึ่งแต่ก่อนถ้าถ้าถ้าเข้าใจเนี่ยครอบฟันเนี่ยนึกออกเนาะมีครอบฟันไหมไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ มีแค่อุดฟันแต่แบบแต่อุดเยอะ
มีแค่อุดฟันนะ โอเค คือถ้าเกิดว่าครอบฟันเนี่ยถ้าเข้าใจกันก็คือเราต้องกรอฟันแล้วพิมพ์ปาก นะครับแล้วก็ส่งไปให้ที่แลบทำเพราะฉะนั้นมันจะมีเวลาอาทิตย์หนึ่งที่หายไปและคนไข้ต้องมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำครอบปัจจุบันเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเนี่ยมันสามารถทำให้ทำครอบฟันหรือว่า inlay เนี่ยเสร็จได้ภายในครั้งเดียว
ไม่ต้องไปไปมามา
ไม่คนไข้มาที่คณะครั้งเดียวก็สามารถจะกลับไปพร้อมกับครอบฟันได้เลย
โอ้อันนี้ดีมากเลยค่ะ
อ่า
ดีมากเวลาผู้สูงอายุมาจะได้มาง่ายๆหมายถึงว่าให้เขามาเพราะบางทีเขาไม่อยากมาหลายรอบ
ใช่ โอ้ยมีประโยชน์มากเลย ใช่ใช่ ใช่ซึ่งอันนี้สำคัญเพราะผู้สูงอายุส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าพูดถึงผู้สูงอายุเนี่ยการเดินทางก็ลำบาก
ค่ะ
บางคนมาด้วยวีลแชร์หรือว่าอะไรเนี่ยมันการเดินทางมาหลายๆครั้งเนี่ย
ไม่สะดวกเลย
ไม่สะดวกใช่ครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ คนไข้รู้สึกสบายขึ้นแล้วก็การมาโรงพยาบาลเนี่ยใช้เวลาน้อยลง
ค่ะ
นะครับ
ดีมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
โอเค ขอไปดูกันค่ะ
โอเค ได้ครับผม
ตอนนี้อยู่ที่บริเวณที่เราจะทำ inlay onlay กันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอย่างเมื่อกี้ใช่ที่เมื่อกี้เราพูดถึงว่าทำไมปัจจุบันเราถึงสามารถที่จะทำ
ค่ะ นี่คือเครื่องนี้
inlay onlay หรือว่าครอบฟันเนี่ย
ภายในวันเดียว
เสร็จภายในวันเดียวเราต้องมีเครื่องนี้ช่วยนะครับ
ค่ะ โอเค
จริงๆเครื่องนี้เป็นเหมือนกับเครื่องที่ ไว้พิมพ์ปากเนาะพิมพ์ปากเนี่ยจริงๆเครื่องนี้คือเครื่องเหมือนกับเป็นวิดีโอที่ถ่ายภาพเป็นสามมิติ
ค่ะ
นะครับพอได้ภาพสามมิติขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเข้าคอมพิวเตอร์ไม่มีการพิมพ์ปากต่อไปใช้กล้องถ่ายรูปเอา
แค่นั้นเลย
นะครับใช่หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะไปกลึงชิ้นงานให้เป็นรูปครอบฟันแล้วก็มาใส่ให้คนไข้ได้
ทุกอย่างเสร็จภายในวันเดียวได้เลย
ใช่งานอันนี้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่สแกนไปแล้วจะได้ชิ้นงานภายในหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นืสามารถทำให้เสร็จภายในวันเดียวได้
ค่ะ อ ม ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเป็นแบบ
อ่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้ดูนะครับโดยลักษณะโดยวิธีการดิจิตอลนะครับเนาะอันนี้คือเทคโนโลยีที่บอกนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
ในการลองพิมพ์ฟัน ค่ะ ค่ะ เริ่มก็คือนอนนอนเลยเรียบร้อยนี่แพรบ้วนปากเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เลยนอนได้เลย
ทุกท่าน
เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ดูเนาะ
ค่ะ
นะครับซึ่งเดี๋ยวภาพทั้งหมดเนี่ยจะออกมาในในกล้องตรงนี้ในในคอมพิวเตอร์แล้วคุณคุณแพรวก็จะเห็นว่าเป็นยังไงขออนุญาตนะครับโอเคผมขอเป่าลมก่อนเนาะ
ค่ะ โอเค
อืมคุณแพรวทานอาหารเปรี้ยวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมต้องลดอาหารเปรี้ยวละ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนาะอ่าคุณแพรวปากเลยนะครับไม่เจ็บไม่เจ็บแน่นอน อ่านี่เราถ่ายข้างล่างเสร็จแล้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยเนาะโอเคไม่รู้สึกรำคาญไม่รู้สึกอ้วกอะไรเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราถ่ายข้างบนต่อนะครับแป๊บนึงนะ เป็นไงครับไม่เจ็บเลยเนาะโอเคอีกอันเดียวเราถ่ายอีกอันเดียวแล้วเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะกัดแน่นเลยนะครับ อ่ากัดลงมานะครับโอเคครับโอเคกัดนิ่งๆนะ โอเคเสร็จแล้วแพรมาดูรูปกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะดู ค่ะ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่อันนี้ถ่ายแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ ครึ่งขวา
นะครับ ใช่ครึ่งขวาจะเป็นถ่ายทั้งบนและล่างเนาะก็จะมีทั้งสองสองอย่างปึ๊บอันนี้นะครับ
อุ้ยมันเห็นเป็นภาพชัดแบบนี้เลย
ใช่แล้วครับเครื่องมือนี้แหละที่จะพิมพ์ปากออกมาซึ่งสามารถจะเห็นว่าฟันแต่ละซี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะครับแล้วก็กัดโดนตรงไหนบ้างสีแดงคือกระดุมที่กัดโดนแรง
เหรอคะ อ๋อ สีแดงตรงกับโดนแรง
ใช่สีน้ำเงินที่กัดไม่แรงมาก
อ่า
นะครับนะ ก็เราจะใช้ภาพพวกนี้แหละที่จะไปส่งไปที่แลบแล้วแลบก็จะสามารถทำชิ้นงานให้เรากระบวนการทั้งหมดในการทำชิ้นงานเนี่ยจากเดิมหนึ่งอาทิตย์ที่จะส่งกลับมาเนี่ยจะเหลือแค่หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ก็คือรอคิวหาข้าวกินหนึ่งชั่วโมงเสร็จ
ใช่กลับมาใส่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นภายในหนึ่งวันก็จะสามารถใส่ฟันกลับเข้าไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
inlay onlay หรือว่าเป็นครอบฟันก็ตามสามารถทำได้
ก็ฟัน ทำได้เลยโอเคค่ะ
นะครับ เนาะ
เนี่ยภาพมันชัดเจนมาก คือถ้าเป็นแบบสองมิติมันคงไม่แบบมันมันไม่เห็นชัดแบบนี้อันนี้มันคือแบบ
ใช่ ใช่มีความสามารถเห็นเลยนะว่าว่าคุณแพรวเนี่ย ทานเปรี้ยวแค่ไหนเนาะ
อันนี้ฟันบนอันนี้ฟันล่าง
ใช่ครับอันนี้ฟันบนนี่ฟันล่างนะครับก็จะเห็นนิดหน่อยเมื่อกี้คือมองก็เห็นเนาะว่าฟันเนี่ยมันจะมีสึกนิดนึงแถวๆนี้นะครับกับซี่นี้นะครับเพราะแล้วก็ข้างบนด้วยเพราะว่าทานเปรี้ยวเยอะไปนิดนึงอย่างที่เห็นเลยเนาะลักษณะอย่างนี้เนี่ยยังไม่ต้องทำเป็น
อืม ค่ะ
inlay onlay แค่อุดฟันไปก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับยังไม่จำเป็นถ้ามันใหญ่กว่านี้
อ่า
ค่อยมาดูว่าทำ inlay onlay ได้ไหมนะครับ
ควรอุดใช่ไหมคะ
คนอุดครับ
อ๋อเหรอ
คนอุดครับเพราะว่าอย่างที่เห็น ตำแหน่งที่กัดเนี่ยจะกัดโดนเฉพาะสองฟันซี่หน้า
อ๋อ
ฟันสองซี่นี้ยังกัดไม่แน่นนะครับแต่ว่าเป็นปัจจัยสองอย่างอาจจะเพิ่งจัดฟันมามันก็เลยยังไม่ลงตำแหน่งหรือว่าตำแหน่งฟันที่มันสึกเข้าไปก็เลยทำให้มันกัดไม่โดนครับ
อืม
เนาะเครื่องมันช่วยได้หลายอย่าง
แล้วมันก็เลยจะเป็นการใช้สองซี่หน้าเยอะเกินไป
ใช่
โอเคค่ะ
โอเคนะครับอันนี้คือประโยชน์ของเครื่อง
อุดค่ะ
พิมพ์ปาก
วันนี้นะคะนอกจากจะได้ทำความรู้จักกับ Inlay Onlay แล้วยังได้เห็นเทคโนโลยีที่จะสามารถทั้งอุดฟันทั้งทำ Inlay Onlay ทั้งหมดเสร็จภายในวันเดียวเหมาะกับผู้สูงอายุที่อาจจะเดินทางลำบากมากๆยังไงลองมาปรึกษาทันตแพทย์ได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ